วิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 41 หมู่ 6 ตำบลตำตัว อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยมีการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบทวิภาคี 100% หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกอบด้วย สาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานการบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขางานการโรงแรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประกอบด้วย สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานการบัญชี สาขางานเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และสาขางานการบริการอาหารและเครื่องดื่ม วิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า มุ่งมั่นผลิตกำลังคนสายอาชีวศึกษา โดยการจัดการเรียนการสอนให้มีความรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ให้นักเรียนนักศึกษา เรียนจบ และมีงานทำ สามารถทำงานในยุคการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า เป็นการจัดให้นักเรียนนักศึกษามีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ตามสาขางาน โดยมีความรู้ความสามารถดังนี้ สาขางานยานยนต์ และสาขางานเทคนิคยานยนต์ มีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการทำงานของเครื่องยนต์ มีทักษะและประสบการณ์ สามารถปฏิบัติงานด้านเครื่องยนต์เบื้องต้น จนกระทั่งระดับสูงได้ สามารถซ่อมแซมและติดตั้ง บำรุงรักษารถยนต์ และรถจักรยานยนต์ เขียนแบบการประเมินราคาการซ่อม เรียนรู้เกี่ยวกับระบบช่วงล่างและระบบเกียร์ งานที่รองรับ เปิดอู่รถยนต์และอู่รถจักรยานยนต์เป็นของตนเอง ทำงานเกี่ยวกับบริษัทรถยนต์ เช่น บริษัทโตโยต้า ฮอนด้า ทำงานในโรงงานประกอบชิ้นส่วน หรือประกอบรถยนต์ทุกชนิด รับราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ สาขางานไฟฟ้ากำลัง และสาขางานช่างไฟฟ้ากำลัง มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการทำงาน มีทักษะและประสบการณ์ สามารถปฏิบัติงานไฟฟ้าเบื้องต้น ออกแบบ ติดตั้ง เขียนแบบประเมินราคา เรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมอุปกรณ์ทำความร้อนและทำความเย็น เครื่องปรับอากาศ และอุปกรณ์เสริม และแก้ปัญหาการติดตั้ง งานที่รองรับ เจ้าของกิจการเกี่ยวกับไฟฟ้า เปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ช่างเทคนิคไฟฟ้า งานติดตั้งระบบไฟฟ้า ช่างปรับอากาศ ผู้ตรวจสอบระบบความปลอดภัย รับราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ สาขางานการบัญชี มีความรู้เกี่ยวกับหลักการและกระบวนการของบัญชี การคำนวณหารายได้ รายรับ รายจ่าย ต้นทุน การจัดเก็บเอกสารงานบัญชี ระบบการเงิน ระบบเศรษฐศาสตร์ บัญชีเบื้องต้น บัญชีบุคคลธรรมดา งานที่รองรับ พนักงานบัญชี พนักงานธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆ นักวิเคราะห์ด้านการเงิน หลักทรัพย์ และการลงทุน ผู้ตรวจสอบบัญชีภาษีอากร ผู้ตรวจสอบบัญชีภายใน นักออกแบบและนักพัฒนาระบบบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ เป็นที่ปรึกษาการบัญชีและภาษีอากร สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขางานเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล มีความรู้ในการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ ประกอบ ซ่อม การใช้โปรแกรมฐานข้อมูล โปรแกรมตารางคำนวณ การออกแบบโดยใช้โปรแกรมมัลติมีเดียเพื่อการนำเสนอ การสร้างและพัฒนาเว็บไซต์ เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบโปรแกรมเบื้องต้น งานที่รองรับ เปิดกิจการส่วนตัว เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนด้านไอที เจ้าหน้าที่ฝ่ายระบบสำนักงาน งานด้านกราฟิกและการออกแบบ นักเขียนโปรแกรม นักวิเคราะห์งานด้านระบบคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบเครือข่าย รับราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ สาขางานโรงแรม และสาขางานการบริการอาหารและเครื่องดื่ม มีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการทำงาน มีทักษะและประสบการณ์ด้านการโรงแรม สามารถปฏิบัติงานในด้านการต้อนรับ การใช้ภาษาต่างประเทศ มีความรู้เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม การบริการส่วนหน้าและห้องพัก ห้องอาหาร มีใจรักบริการ สาขางานที่รองรับ กิจการส่วนตัว เปิดรีสอร์ทหรือโรงแรมเป็นของตนเอง พนักงานต้อนรับ ผู้จัดการฝ่ายต้อนรับ วิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า มุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถเรียนจบตามระบบ ตามเวลาและหลักสูตรที่กำหนด และสามารถประกอบอาชีพตามความถนัดความสนใจของแต่ละบุคคล เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ทั้งนี้ วิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษา สามารถสอบถามและสมัครได้ที่ วิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ ความรู้เป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม นำหน้าวิชาการ สมานสามัคคี